สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันต่อนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นพระกรุนะครับที่นำมาให้ กับผู้ที่อนุรักษ์พระและชื่นชอบพระและผู้ที่ อยากจะ สะสมพระเดี๋ยวมาดู พระกรุที่ผมได้มาจากมรดกด้วยแล้วก็ จาก ปู่ย่าตายายรุ่นปู่ย่าตายายนะครับก็เป็นของชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่า บางอย่างผมจะชี้ชัดให้ดูเลยว่า พระกรุลักษณะของกรุเนี่ยเป็นยังไงนะครับเพราะว่าพระที่ผมได้มาเนี่ยผมรู้ประวัติในการที่ได้มาจากกรุจริงๆนะครับเดี๋ยวชมกันเลยครับ คลิปนี้ก็ให้ดูนางพญาพิมพ์เล็ก มีสองแบบวันนี้มาให้ดูสองแบบด้วยกัน อันนี้พระล้างหมดแล้วนะครับ อันบน นะครับ พิมพ์ สังคติ อันนี้อกนูนครับอกนูนเล็กเห็นไหมฮะ ดูใกล้ครับ คู่บนเป็น สังคติ ล่างเป็นอกนูน นะครับ องค์นี้จะดูง่ายเพราะองค์นี้ล้างได้ดีนะครับล้างเอี่ยม ครับ ตอนล้างผมไม่ได้เน้นทางด้านหลัง มันก็เลยออกมา คาบ ก็ยังปกคุมเนื้ออยู่ดูไม่ค่อยชัดแต่องค์เนี้ยผมล้าง เอี่ยมเลยแต่เป็นเนื้อผ่าน เพราะว่า นางพญาเนี่ย เป็นเนื้อดินเผานะครับ อันนี้พิมพ์เล็กนะครับ ล้างเฉยๆยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้ทำอะไรนะครับล้างออกมา อันนี้นางพญานะครับ พิมพ์เล็ก ดูนะครับ ข้าง ดูนะครับ ข้างที่ตัด แล้วความหนาก็ไม่เท่ากัน เพราะว่าพระสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้กดพิมพ์นะครับ เขาไม่ได้ปั๊ม เหมือน สมัยใหม่เทคโนโลยีทันสมัยเขาใช้ปั๊ม แต่อันนี้ใช้กดพิมพ์นะครับ เนื้อจะเห็นแตกยับย่น นะครับ นี่เนื้อ แห้ง นะครับเนื้อแห้งและแกร่ง เดี๋ยวจะกรีดกระจกให้ดูนะครับ อันนี้กระจก เอาองค์นี้ก่อน นี่ครับเอาด้านล่างที่บางๆเนี่ย เนี่ยครับ เสียงดัง นี่เป็นรอยเลยครับ ดูพระ เห็นไหม เป็นรอยเฉยไม่เป็นไรเลยนะครับเนี่ย พระเนื้อเขาแก่งนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยเห็นไหม ยังคมอยู่เลยนะครับอันนี้สังกติบ้างเมื่อกี้อกนูน นะครับ อันนี้เอาด้านนี้ด้านข้างนี้นะครับ นี่เป็นรอย นี่เห็นรอยเลยฮะเนี่ย เนี่ยครับไม่เป็นไรเลย นะเนื้อจะแกร่งมากถ้าพระครับพระกรุถึงยุคเนี่ยเนื้อจะแกร่ง นะครับ ทีนี้ผมทำไมถึงกล้าทำ เพราะว่า ถ้าเราไม่ทำ ใช้วิทยาศาสตร์มาช่วย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพระเรา ถึงยุคหรือไม่ถึงยุคนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจะมากรีดสังกะสีให้ดู นี่เอาพิมพ์นี้ พิมพ์สังกตินะครับ เอา ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีรอยนะ เนี่ยฮะ นี่เป็นไงฮะ นี่ แล้วพระ เนี่ยครับ เป็นรอยของ สังกะสีแต่พระ เป็นไงไม่เป็นไรเลยนะครับเนี่ย ทีนี้ อันนี้บ้าง อันนี้อกนูน นะครับ เอานี้ครับตรงแหลมๆนี่ นะฮะ มาดู เนี่ยครับเห็นไหม สังกะสีติดมาแต่อันเนี้ยไม่เป็นไรเลยไม่บินเลยเนี่ยยังแหลมอยู่เลยนะครับ เอาตรงนี้ขอบ บางๆตรงนี้นะครับ นี่ เป็นรอย พระเป็นไรไหม เนี่ยครับ ไม่เป็นไรเลยนะครับเนี่ย ยังเหมือนเดิมเห็นไหม ครับก็ให้ ผู้ที่อนุรักษ์พระก็พิจารณาดูเอานะครับที่ผมทดลองให้ดูนะครับว่าพระ กรุเป็นยังไงนะครับ ก็โทรมาคุยกันครับกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ เบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ